Quiet Luxury เมื่อความหรูหราเป็นเรื่องของการเห็นและการถูกเห็น ไม่ต้องการที่จะโชว์อวดรวย แต่ว่าใส่ของแพงให้ตนเองรู้สึกดี ซึ่งผมเคยเจอคนคนหนึ่งซึ่งชอบใส่เสื้อ Versace เขาก็บอกผมว่าจะ Quiet Luxury ไปหาสวรรค์วิมานที่ไหน เพราะว่าถ้า Quiet Luxury ให้คนอื่นไม่รู้อ่ะสู้เอาเงินไปซื้อเสื้อผ้าราคาถูกๆ ไม่ดีกว่าเหรอ เพราะว่าจริงๆ แล้วมันก็ใส่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมก็มีเพื่อนคนหนึ่งซึ่งเขาก็ใส่ Versace ไปเลยแทนที่เขาจะไปซื้อเสื้อผ้าแพงๆ ที่มันไม่ได้โชว์ความแพง คราวนี้แต่คนซึ่งชอบอะไรซึ่ง understated แล้วก็ไม่โชว์เนี่ย มันก็อาจจะมีอีกเหตุผลหนึ่งนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน คุณตมสุขปรีชาก็เขียนว่าคำว่า quiet luxury เริ่มเป็นที่พบเห็นบ่อยครั้งมากขึ้นในสังคมไทย คำนี้อาจดูเหมือนเป็นคำใหม่ แต่ที่จริงแล้วตัวแนวคิดนั้นไม่ได้ใหม่ เพราะในราวทศวรรษ 1980 มีอีกคำหนึ่งใช้เรียกกลุ่มคนลักษณะแบบเดียวกันนี้ว่าเป็น stealth wealth หรือรวยและหรู นั่นแหละ stealth wealth คือมีฐานะดีแต่ว่าไม่โชว์ให้ผู้อื่นเห็น ก็คือว่าทำตัวเงียบๆเข้าไว้ ผมคิดว่าที่คุณโตมอนเขียนเรื่องนี้เพราะว่ามันเกิดปรากฏการณ์ในช่วงเดือนที่ผ่านมาที่มีทั้งดาราพรีเซนเตอร์แล้วก็ นักธุรกิจทำธุรกิจขายตรงขายไม่ตรง แล้วก็มีทั้งตำรวจยันอินฟลูเอนเซอร์ยันกูรูด้านนู้นด้านนี้กลายมาเป็นคนซึ่ง show off หมดเลยนะฮะ ทั้งดาราทั้งพิธีกร จากนาฬิกายันรถยนต์ กลายมาเป็นสังคม show off ในแบบที่เฮ้ยมันยังเหลือไหมคนซึ่งต้องการ quiet luxury เนี่ย Quiet Luxury หรือหรูเงียบเป็นไลฟ์สไตล์ที่กลับมาได้รับความนิยมอย่างมาก เพราะซีรีส์เรื่อง Succession ของ HBO ที่ตัวละครตระกูลรอยนั้นร่ำรวยระดับอภิมหาเศรษฐี แต่หลายคนกลับแต่งตัวแบบที่ดูเผินๆแล้ว อาจนึกไม่ออกว่าราคาแพงอย่างไร ตัวอย่างเช่นตัวละคร Kendall Roy ใส่หมวกแก๊ปสีดำ หน้าตาดูธรรมดาธรรมดา แต่ปรากฏว่ามันคือหมวกแก๊ปราคา 625 เหรียญ ที่ออกแบบโดยแบรนด์ Loro Piana ทำจากผ้าแคชเมียร์ซึ่งเป็นไปตามคอนเซปต์ที่ว่า ถ้ารู้ก็จะรู้ if you know you know if you don't know you don't know ถ้าคุณไม่รู้ก็จะไม่รู้ ก็คือจะถ้ารู้จักของดีชิ้นนี้ก็จะรู้ โอเค อาการหรูเงียบนี้จะเน้นไปที่ความเรียบง่ายหรูหรา เพราะคุณภาพของวัสดุที่ใช้ โดยที่ไม่พยายามประกาศความรวยออกไป แต่ว่านิดนึงผมเสริมคุณโตมอนนิดนึง แต่จริง ๆ แล้ว Quiet Luxury เนี่ยมันก็ตามมาด้วยความทะนงตน แล้วก็ยิงยิงนิด ๆ สไตล์หลงตนเองโดยที่เหมือนกับว่าฉันไม่ต้องบอกคนอื่น แต่ฉันก็มั่นใจในของของฉัน เพราะว่าของของฉันก็แพงกว่าอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่ามันก็เป็นปัญหาอีกแบบนึงนะผมไม่ได้มองว่าหรูเงียบมันดีนะ ผมมองว่ามันก็สิ้นเปลืองอยู่ดีนะแต่ไม่เป็นไรโอเค คุณโตมอนเขาเขียนอย่างนี้ ดังนั้นสิ่งที่ไม่ใช่ความหรูเงียบจึงคือการแสดงความรวยแบบฉูดฉาด เด่นชัด อย่างเปิดเผยนั่นเองไม่ว่าจะเป็นการใช้ข้าวของที่มีโลโก้แบรนด์เนมขนาดใหญ่ๆ มองเห็นชัดเจนว่าใช้แบรนด์หรูอยู่นะ หรือการใช้เครื่องประดับไซส์บิ๊กเบิ้มเช่นสร้อยทองคำเส้นใหญ่ ๆ เหมือนโซ่ หรือเครื่องเพชรวูบวาบบาดตา ไล่ไปจนถึงอุปกรณ์ประดับร่างกายอื่นๆ ที่ประกาศศักดาของสถานะ เช่นนาฬิกาหรูเรือนใหญ่ๆ ไปจนถึงรถยนต์หรูเข้าข่ายซูเปอร์คาร์หรือ luxury car ทั้งหลายประมาณว่าเห็นปุ๊บก็รู้ เห็นรู้ก็รู้ปั๊บว่ารวย ในโลกโซเชียลมีเดียของไทยช่วงนี้จะเห็น ศัพท์ฮิตอีกคำหนึ่งที่ตรงข้ามกับ Quiet Luxury และนั่นก็คือคำว่าติด glam ติด glam คือติด glam ติดกามความเป็น glamorous แต่อาการติด glam เนี่ยไม่ใช่วัฒนธรรมเดียวเท่านั้นที่ดูเหมือนว่าเป็นชั่วคราวตรงข้ามกับ Quiet Luxury ยังมีวัฒนธรรมอีกหลายอย่างที่หรูไม่เงียบ ตัวอย่างที่ยกไปแล้วก็คือการโชว์โลโก้แบรนด์ชัดๆ อันนี้มีชื่อเรียกด้วยก็คือ logomania <laughs> เหมือน Hulkamania Logomania Trumpmania ถ้าลายที่ปรากฏเป็นการเอาชื่อย่อของแบรนด์มาพิมพ์ หรือปะลงไปซ้ำๆกัน ก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็น monogram culture เป็นต้น อันนี้เป็นที่นิยมกันมาก เพราะเน้นการสื่อสารสถานะทางสังคมแบบตรงไปตรงมา นอกจากนี้ยังมีวัฒนธรรม hype beast culture นี่อะไรวะ ซึ่งแต่เดิมเป็นคำที่ใช้ในแง่ลบ แต่จนกระทั่งนักธุรกิจฮ่องกงอย่างเควินมา เปลี่ยนแปลงความหมายเชิงวัฒนธรรมของคำคำนี้ ด้วยการตั้งชื่อบล็อกแฟชั่นของตนเองว่า Hype Beast แต่ก็ยังไม่ได้ลบล้างความหมายในแง่ลบของมันออกไปหมด คำว่า Hype Beast Culture หมายถึงการแต่งตัวหรือการใช้ข้าวของ ประเภทที่เรียกได้ว่าแรงๆ ซื้อข้าวของประเภทที่เพิ่งออกใหม่ล่าสุด และมีราคาสูงสุด อ๋อ ต้องซื้อของซึ่งอยู่ในเทรนด์ใหม่ๆ ซึ่งเพิ่งออกมา ซึ่งอันนี้ก็สิ้นเปลืองไปอีกแบบนะฮะ โดยไม่พิจารณาเรื่องคุณภาพมากเท่ากับราคาแต่อย่างน้อยพวกนี้เขายอมรับไงว่าเขาเป็นไปตาม hype อะใช่ไหมผมคิดว่าพวกที่มีปัญหาที่สุดอะคือพวก Quiet Luxury เนี่ยแหละ ที่หลงไหลใน Product เกินกว่าสิ่งที่ Product มันให้อะก็คือว่าไปเชื่อในคุณภาพของ Product นั้นจริงๆ ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วเนี่ยไอ้ marketing ของ Product นั้นมันก็หลอกคนซื้อว่าเป็น Quiet Luxury อะ Hype Beast เนี่ยสัมพันธ์กับอีกวัฒนธรรมหนึ่งที่คุ้นหูคนไทยอย่างดีและนั่นก็คือ fast fashion เพราะเมื่อเวลาผ่านไปของ Limited ก็จะตกรุ่นหมดความน่าสนใจไม่ทันสมัยอีกต่อไป จึงต้องเปลี่ยนใหม่ทำให้ Hype Beast เข้าข่าย fast fashion ได้เหมือนกัน ที่น่าสนใจคือคำว่าติด glam นั้นมักจะไม่ได้ใช้กันจริงจังสักเท่าไหร่ ออกจะเป็นคำเรียกล้อเลียนทั่วไปด้วยซ้ำและคนที่มีอาการติด glam หรือติด glamour เนี่ยหรือ glamorous ตลอดเวลาเนี่ยก็อาจจะไม่จำเป็นต้องร่ำรวยหรือหาซื้อของแพงๆมาใช้เสมอไป คนกลุ่มนี้จึงต่างจากกลุ่ม Nouveau Rich กลุ่มรวยใหม่ Nouveau Rich คือกลุ่มคนที่ต้องการแสดงความมั่งคั่งอย่างเปิดเผย เพื่อให้คนรับรู้ว่าพวกเขาได้เปลี่ยนแปลงตนเอง จนมีสถานภาพทางเศรษฐกิจที่ดีขึ้นกว่าแต่ก่อน คนกลุ่มนี้มีฐานะทางเศรษฐกิจที่ดีจริง และเมื่อประกอบกับความต้องการประกาศตัวด้วยก็เลยเลือกใช้แต่สิ่งที่แสดงออกถึงความร่ำรวย และเน้นการใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือย ซึ่งหากเปรียบให้เห็นก็อาจจะต้องย้อนกลับไปที่ตัวละคร ในหัสนิยายของปออินทรปาลิตอย่างอาเซียกิมหงวน ที่ชอบฉีกแบงก์อวดความรวยของตนเองเป็นอาจิน หัสนิยายคือเรื่องราวนวนิยายแนวรื่นเริงโอเคกลับมาที่บทความ กลุ่มรวยใหม่นี้มักจะถูกค่อนแคะจากกลุ่มผู้ดีเก่า ว่าขาดความเข้าใจเรื่องรสนิยมแบบดั้งเดิม แต่เมื่อเทคโนโลยีเปลี่ยนไปตัวแบบและเบ้าของรสนิยมก็ไม่ได้ถูกขังอยู่ในวัฒนธรรมของผู้ดีเก่าอีกแล้ว เกิดวัฒนธรรมแบบ influencer culture ขึ้นมา ซึ่งมีวิธีคิดในการอวดไลฟ์สไตล์ผ่านโซเชียลมีเดียซึ่งบางส่วนก็อาจจะอวดรวยจริง แต่ก็มีจำนวนไม่น้อยที่มุ่งเน้นการสร้างภาพที่เกินจริง ไล่เลยไปจนถึงการขโมยอัตลักษณ์ของคนอื่นมาใช้ เพื่อเรียกร้องความสนใจและการมีส่วนร่วมจากคนอื่น จะเห็นได้ว่าด้านตรงข้ามของ Quiet Luxury นั้น ได้มีความหลากหลายเลยทีเดียว ดังนั้นจึงขอพูดได้ว่าแก่นของอาการหรูเงียบนั้นคือการให้ความสำคัญกับคุณภาพและความประณีตของสิ่งที่ตนเองใช้ มากกว่าการตะโกนบอกคนอื่นว่าฉันใช้สิ่งเหล่านี้อยู่ และเมื่อของที่มาจากวัสดุที่ทนทานกว่า ก็เลยไม่ได้เปลี่ยนข้าวของเหล่านี้บ่อยนัก ในด้านหนึ่งจึงดูเหมือนว่าสภาวะหรูเงียบนั้นจะสอดคล้องกับแนวคิดเรื่องความยั่งยืนมากกว่า หรูเงียบเกี่ยวกับยั่งยืนไหม ในบางรายถ้าเป็นคนซึ่งต้องการประหยัดใช่ แต่ถ้าไม่ได้เป็นคนซึ่งต้องการประหยัด แต่ว่าต้องการบอกกับตนเองว่าตนเองนั้นหรูเงียบเป็นผู้ดี ไม่เหมือนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นมันก็อาจจะเป็นคนซึ่งก็ยังใช้เงินสิ้นเปลืองอยู่ดี คืออันนี้คุณโตมอนเขียนผมคิดว่ามาได้ถูกทางนะครับ ถ้าจะวิเคราะห์ต่อเนี่ยก็คือว่าไอ้หรูเงียบเนี่ยบางทีมันก็คือเป็นข้ออ้างในการที่จะหรูแบบตนเองอะแต่มันก็ใช้เงินสิ้นเปลืองพอๆกันเข้าใจผมไหมฮะเขามาที่ประเด็นเรื่อง influencer culture เรื่องหรูเงียบ แนวคิดแบบหรูเงียบนั้นมีมิติทางสังคมหลายอย่างที่น่าสนใจ เช่น การก่อให้เกิดชนชั้นนำแบบใหม่ ที่มองว่าการอวดความรวยแบบโจ่งแจ้งเป็นเรื่องหมดยุคไปแล้วก็ได้ หรือใช้ความหรูเงียบเป็นการแบ่งชนชั้นแบบใหม่ที่สะท้อนให้เห็นการแบ่งการแข่งขันทางสังคมที่ซับซ้อนมากขึ้น เหมือนกับว่าหรูเงียบคือหรูจริงอะไรเงี้ยนะฮะมันก็มีการใช้คำพูดอธิบายแบบนั้น นั่นคือไม่ใช่แค่มีเงินซื้อเท่านั้น แต่ย้อนกลับไปหาวิธีคิดเดียวกับผู้ดีเก่า ด้วยและนั่นก็คือต้องมีรสนิยมที่ดีด้วยและผู้ซึ่งมีรสนิยมที่ดีก็ไม่ควรที่จะอวดรสนิยมตัวเอง ในมุมของการผลิตการบริโภคและสิ่งแวดล้อมความหรูเงียบคือการส่งเสริมการบริโภคโดยมองที่คุณค่าของเขาเหล่านั้น จึงมักจะเป็นของที่คงทนและใช้งานได้ในระยะยาว เท่ากับสนับสนุนงานฝีมือและการผลิตคุณภาพสูง แต่ปัญหาของสินค้าประเภทหรูเงียบก็คือมักจะมีราคาแพงระยับ และจำเป็นต้องแพงระยับด้วย ถึงจะเข้าข่ายความหรูเงียบนี้ได้ วงเล็บให้คนซื้อมีความรู้สึกว่าซื้อของดี ผมให้อีกมุมหนึ่งกับคุณโตมอนได้ไหมผมชอบบทความนี้ของคุณโตมอนมากลงรายละเอียดในเรื่องซึ่งผมคิดอยู่ตลอดเวลา ผมคิดว่าไม่ว่ามันจะเป็นหรูเงียบหรือหรูไม่เงียบเนี่ยนะฮะทั้งคู่นะฮะทั้งอวดรวยและไม่อวดรวยเนี่ยคือไม่อวดรวยคือหรูเงียบคืออวดให้ตนเองรู้คนเดียว ผมไม่ได้มองว่าหรูเงียบคือต้องการ Product ที่ยั่งยืน ผมคิดว่าหรูเงียบเนี่ยแหละหลอกตนเองอยู่ ว่าตนเองเนี่ยแหละไม่อวดรวย แต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยอวดรวยให้ตัวเองรู้สึกเหนือกว่าคนอื่น ซึ่งอวดรวยอย่างตรงไปตรงมา ผมคิดว่าทั้งคู่ฮะทั้งหรูเงียบและหรูไม่เงียบนะฮะทั้งคู่เลยฮะโดนฝ่าย marketing ของบริษัทที่เขาผลิตสินค้าเนี่ยนะฮะตั้งแต่หลุยยันปราด้าเนี่ยยันเวอร์ซาเช่นะฮะยัน PRJ เนี่ยโดนฝ่าย marketing ของเขาหลอกหมดเลย ผมเป็นคนซึ่งมีของหรูได้และก็คงจะมีบ้าง แต่ผมไม่เอาเงินไปซื้อของหรูหากไม่จำเป็น ถามว่าอยากไหมก็อยาก แต่ว่าผมรู้ว่าถ้าผมซื้อในระดับนั้นและจ่ายเยอะขนาดนั้น มันก็คือโดนหลอกกันแหละ ในชีวิตมันไม่มีอะไรมากนะฮะ มันมี transaction ที่คุณจะต้องทำ เมื่อ transaction นั้นจบคุณยากจนลง อีกคนร่ำรวยขึ้น คุณจะไปเที่ยว lounge คาราโอเกะเปิด member ในวันรุ่งขึ้นเจ้าของ lounge คาราโอเกะนั้นรวยขึ้นเป็นหลักหมื่นหลักแสน ผมจะควักเงิน 10 ล้านซื้อ Lamborghini ไอ้คนขาย Lamborghini มันก็รวยขึ้น ผมก็จนลงก็แค่นั้นนั่นแหละ ไม่มีอะไรมาก มันเป็น transaction ที่คุณเลือกได้ว่าคุณจะอยู่ในข้างไหนของ transaction เพราะฉะนั้นเอาจริง ๆ แล้วเวลาคุณดูกรณีของ Warren Buffett เนี่ย อภิมหาเศรษฐีใช่ไหม Warren Buffett คือ quiet luxury หรือเปล่า ไม่ใช่นะฮะ Warren Buffett doesn't give a shit เขาไม่ต้องซื้อ product แพงให้ตนเองรู้สึกหรู ไม่ว่ามันจะเป็น quiet หรือดัง สำหรับผม quiet luxury เนี่ยแม่ง toxic ยิ่งกว่าไม่ quiet อีก เพราะว่ามันทำให้คนคนนั้นน่ะคิดว่าตนเองอ่ะไม่ต้องการอวด แต่จริงๆ แล้วคนคนนั้นก็พร้อมใช้เงินอย่างสิ้นเปลืองอยู่ดี แล้วก็ปลอบใจตนเองว่าตนเองอ่ะไม่เป็นคนอวดรวยทั้งๆที่ก็อวดรวยให้ตนเองรู้ คนที่เป็น quiet luxury เนี่ยก็แอบอวดรวย ให้เพื่อนฝูง และสมาชิกครอบครัวญาติพี่น้องรู้ด้วย ผมรู้จักหมดแล้วฮะ ตั้งแต่ quiet ยัน loud luxury นะฮะ ผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็น quiet หรือ loud luxury เนี่ยโดนฝ่าย marketing ของบริษัท fashion product หลอกทั้งนั้น จนยากจนลง เหมือนคุณต้องไปนั่งร้องคาราโอเกะให้บรรดาสาวกที่รออยู่ที่ร้านปรบมือให้อะฮะเขาก็ปรบมือให้อะฮะแล้วถึงเวลาคุณจ่ายเท่าไหร่อะมัน boost self esteem ใช่ไหมมัน boost self esteem logo mania มัน build self esteem หรือ product นี้ทำมาจากสิ่งนี้และอยู่ได้อย่างยั่งยืนโอ้โห ตลอดชีวิต โดนหลอกกันทั่วหน้าแล้วก็ยากจนลง Warren Buffett is the model ไม่ใช่ quiet luxury คือ no luxury คุณโตมอนเขียนว่าถ้าคุณเป็นคนรวยมากๆ แต่ซื้อรถยนต์ราคาถูกมาใช้ ใส่เสื้อผ้าตลาดนัดและอื่นๆ แบบนี้ไม่เข้าข่าย Quiet Luxury อันนี้เข้าข่าย Warren Buffett นะ เพราะการใส่ของราคาถูกทั้งที่ร่ำรวย อาจจะมาจากแนวคิดอื่นๆ เช่นการให้คุณค่ากับความประหยัด การใช้ชีวิตแบบน้อยหรือ minimalist หรือต่อต้านวัตถุนิยมและอื่นๆ ในขณะที่แก่นของ Quiet Luxury ไม่ใช่การพรางตัวอยู่ใต้ของราคาถูกทว่าคือการใช้ของแพงนั่นแหละ แต่ของนั้นจะต้องแพงแบบไม่ตะโกน เพราะการใส่ ของถูกอาจจะสะท้อนว่าคุณไม่ให้ความสำคัญกับคุณภาพวัสดุหรืองานฝีมือก็ได้ จึงเป็นไปได้อย่างยิ่งว่าถ้าสมทานแนวคิด Quiet Luxury มากเกินไป ก็อาจจะก่อให้เกิดความเหลื่อมล้ำรูปแบบใหม่ ที่แยบยลมากขึ้นด้วยซ้ำคุณตมรเขียนในตอนท้ายว่า เราแต่งตัวหรือใช้ข้าวของต่างๆ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะเราอยากให้ คนเห็น แต่เมื่อแต่งตัวแล้วก็ต้องอยากออกไปข้างนอกเพื่อไปดู คนอื่น ว่าเขาเป็นอย่างไรบ้าง ดังนั้น Quiet Luxury จึงสามารถนำมาใช้ในการแบ่งแยกผู้คนในสังคมได้ง่าย เพราะมีเฉพาะคนที่เข้าใจ Quiet Luxury เท่านั้น จึงจะมีความสามารถในการเห็นความพิเศษที่คนทั่วไปมองไม่เห็น คือสามารถแยกแยะคุณภาพและรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆได้ เป็นการมองทะลุไปถึงความหรูหราที่ลึกกว่าแค่เรื่องภาพลักษณ์ภายนอกที่ฉูดฉาด แล้วจะเกิดการรับรู้เฉพาะคนวงใน สามารถสื่อสารกับกลุ่มที่มีรสนิยม ความเข้าใจและการรับรู้ในการเข้ารหัสที่คล้ายกัน มันก็เป็นการแยกพวกอีกทีนึงแหละ ซึ่งต้องเน้นย้ำเอาไว้ตรงนี้ว่าไม่มีอะไรเป็นเรื่องผิดเลย ตราบเท่าที่ไม่ได้เอาแนวคิดไปใช้ในการเหยียดคนกลุ่มอื่น ก็เขาเอาไว้ใช้ในการเหยียดคนกลุ่มอื่นไง มันถึงสมควรโดนด่า มันมีเหตุผลที่ Quiet Luxury เนี่ยมันน่าหมั่นไส้มากกว่า non quiet luxury ไงคุณโตมอน Quiet Luxury จึงคือเรื่องของการเห็นและถูกเห็น ที่ในด้านหนึ่งอาจคล้ายๆ ต้องการไม่ให้เห็น แต่แท้ที่จริงแล้วก็ต้องการให้เห็นจากคนที่รู้กัน Quiet Luxury อาจจะเป็นการปฏิวัติเงียบๆของวัฒนธรรม การบริโภคที่เปลี่ยนจากการประกาศความมั่งคั่งด้วยเสียงดัง มาเป็นการกระซิบบอกรสนิยม แต่ในบางครั้งเสียงกระซิบนั้นกลับดังกว่าการตะโกนเสียอีก นั่นเพราะ Quiet Luxury ไม่ได้เป็นเพียงแนวทางการแต่งตัวหรือไลฟ์สไตล์แต่อาจจะเป็นกระจกสะท้อนความซับซ้อนของสังคมร่วมสมัย ที่การไม่อวดรวยกลับกลายเป็นการอวดความเข้าใจ และการไม่ต้องการให้เห็นกลับกลายเป็นการอยากให้เห็นมาก การไม่ต้องการให้เห็นกลับเป็นการอยากให้เห็นกว่าไม่อยากให้เห็น Quiet Luxury ไม่ใช่เทรนด์แต่เป็นปรากฏการณ์ทางสังคมที่สะท้อนให้เห็นว่าแม้แต่การหลีกหนีจากการแข่งขันทางวัตถุ ก็ยังกลายเป็นการแข่งขันรูปแบบใหม่ได้ด้วย ถูกต้องก็คือว่าเอาง่ายๆคือ Quiet Luxury มันเป็นรสนิยมในแบบที่พอคนมีเงินแล้วอยากซื้อของแพง แล้วก็อยากจะแสดงให้ผู้อื่น ซึ่งเป็นพรรคพวกเดียวกัน ซึ่งมีฐานะร่ำรวยเห็นว่าตกลงแล้วเนี่ย เราฐานะดีอยู่นะ เราแค่ไม่ได้ show off แต่เราก็ show off ให้เพื่อนฝูงเห็นว่าเรามีฐานะร่ำรวย โดยแบรนด์ที่เพื่อนฝูงเขาเข้ารหัสแล้วก็รู้จัก นะก็เหมือนกับใส่นาฬิกาที่แทนจะเป็นเรือนที่ทุกคนรู้จักว่าแพง ก็ใส่นาฬิกาที่เฉพาะคนนาฬิการู้จักว่าแพง อารมณ์ประมาณนั้นแหละฮะ อาจารย์สมชายปรีชาศิลปกุล เมื่อทนายอเวนเจอร์เป็นใหญ่ในแผ่นดิน เขากำลังพูดถึงทนายตบทรัพย์หรือเปล่าสงสัยจะใช่ดิทนายตบทรัพย์ ทนายหาเสียง ทนายหิวแสง ทนายแบ่งเปอร์เซ็นต์ในแบบที่ได้เปอร์เซ็นต์จากคนซึ่งเดือดร้อนอยู่ด้วย และคนซึ่งโดนฟ้องจากผู้ซึ่งเดือดร้อน ก็โดนแบ่งเปอร์เซ็นต์ด้วย ตบทรัพย์ทั่วหน้า แล้วก็ไม่ quiet luxury แต่ส่วนใหญ่มันจะเริ่มจากการไม่ quiet luxury พอผ่านไปสักพักก็จะ quiet luxury เพื่อยกระดับจากเพื่อนฝูงเดียวกันซึ่งไม่ quiet อาจารย์สมชายเขียนว่าไม่ว่าจะชอบหรือไม่ชอบแต่ความเฟื่องฟูของทนายอเวนเจอร์ก็เป็นสิ่งที่ยากที่จะหลีกเลี่ยง บางคนอาจจะแสวงหาประโยชน์ในหลากหลายแง่มุมจากกระแสดังกล่าว บางคนก็อาจจะกระทำในสิ่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย หรือจริยธรรมทางวิชาชีพ อาจจะทำให้เกิดความเชื่อถือของผู้คนที่มีต่ออาชีพทนายความลดน้อยลง ทั้งอาจสร้างความกังวลต่อผู้คนไม่น้อย โดยเฉพาะในแวดวงกฎหมายด้วยกันเอง หรืออาจจะมีความพยายามในการสร้างระเบียบกฎเกณฑ์ต่างๆ มากำกับหน้าที่ของทนายให้ทนายความให้มากขึ้น อย่างไรก็ตามคำถามที่ต้องใส่ใจไม่น้อยไปกว่ากัน คือต้องทำความเข้าใจคือ ใช่หรือไม่ว่ายิ่งทนายอเวนเจอร์เพิ่มจำนวนมากขึ้นเท่าใด ก็ยิ่งจะบ่งชี้ถึงความเหลวแหลกของระบบกฎหมายไทยได้ชัดเจนมากขึ้น ถ้าเป็นเช่นนั้นจริง หัวใจสำคัญของปรากฏการณ์ทนายอเวนเจอร์คืออาจจะเป็นเรื่องที่ใหญ่มากไปกว่าความดีชั่วส่วนตัวของนักกฎหมายเหล่านี้ ผมเสริมที่อาจารย์สมชายปรีชาศิลปกุลเขียนนิดหนึ่ง ผมคิดว่าเรื่องทนายที่มีทนายหิวแสงหิวเสียง แล้วก็ดังเยอะในยุคนี้เนี่ยมันเป็นเพราะ democratization of media democratization of media คืออะไร ก็คือทุกคนเนี่ยมีเขาเรียกว่าแพลตฟอร์มหรือมี avenue มีช่องทางในการสร้างกระแสของตนเองขึ้นมา มันไม่ใช่แค่แพลตฟอร์มในการหาลูกค้า ในฐานะทนายความ ช่องทางในการสร้างประเด็น ในการเชิญชวนตนเองให้มีโอกาสไปออกในรายการอื่นๆ แล้วก็ใน YouTube แล้วก็ใน Facebook ของตนเอง หรือใน Twitter X ช่องทางของสื่อสารมวลชนเนี่ยมันเยอะมากทำให้ทุกคนมีโอกาสค่อยๆ สร้างชื่อเสียง ซึ่งไม่ว่าจะเป็น Content Creator หรือไม่ว่าจะเป็น Celebrity หรือไม่ว่าจะเป็นนางแบบ OnlyFans อะไรเงี้ยมันมีความคล้ายกันก็คือว่าต้องการชื่อเสียงเพื่อให้ได้งานเยอะขึ้น พอได้งานเยอะขึ้นได้เงินทองมากขึ้น percentage ซึ่งได้เนี่ยพอรวมเป็นเงินสุทธิที่เป็นรายได้ในแต่ละเดือนแต่ละปีมันก็ย่อมสูงขึ้น ทนายคือผู้ซึ่งประกอบอาชีพ ผมคิดว่าจริง ๆ แล้วทนายดัง ๆ เยอะเนี่ยไม่ได้เสียหาย ไอ้ที่ผิดจริง ๆ คือประเภทไปตบทรัพย์ไปเอาส่วนแบ่งเปอร์เซ็นต์ที่สูงเกินไปจากคนซึ่งเขาเดือดร้อนอยู่ อันนั้นผิด แต่ว่าการแบ่งรายได้ซึ่งจะได้จากลูกความอะไรเงี้ยในการจ้างวานเพื่อไปฟ้องร้องคนซึ่งทำผิดกฎหมาย ก็เป็นมาตรฐานที่เราเห็นนะโดยทนาย ซึ่งร่ำรวยแล้วก็หิวแสงแล้วก็หิวเสียงระดับสากล ทนายหิวแสงและหิวเสียงในยุโรปในอเมริกาก็มี ในบ้านเราอาจจะเป็นกระแสที่หลายคนระยะหลังเนี่ยเขาสร้างประเด็นได้เก่ง แต่สร้างประเด็นได้เก่งเนี่ยแล้วก็ได้ออกสื่อเนี่ยซึ่งเป็นทนายที่มีชื่อเสียงหลายคนเนี่ยพวกนั้นก็มีคุณภาพนะ แล้วไม่ใช่ว่าหิวแสงแล้วไม่มีคุณภาพ ทนายที่หิวแสง เฉยๆอ่ะต้องการดังแล้วก็ได้งานเพิ่มเนี่ยไม่ได้ผิด ตราบใดที่ไม่โกงลูกค้า ตราบใดที่ไม่หลอกลวงประชาชน แล้วก็ไม่หลอกลูกความ แล้วก็ไม่ไปวิ่งตบทรัพย์ทั้งลูกความ แล้วก็ไอ้คนซึ่งโดนฟ้องที่ตนเองสั่งฟ้องอยู่ตนเองเสนอให้มีการฟ้องอยู่พร้อมกันอะไรเงี้ยหิวแสงเฉยๆไม่ผิดหรอกผมแซวจะหลอกว่าหิวแสงผมก็หิวแสงคือคนที่ยังไม่มีชื่อเสียงมันก็หิวแสงอยู่แล้วแต่ว่าประเด็นก็คือว่าการหิวแสงเสร็จแล้วตบด้วยการหิวเงินต่อในแบบที่ทำผิดจรรยาบรรณอันนั้นสมควรลงโทษ โดยทั้ง การฟ้องดำเนินคดีทางกฎหมายและสภาทนายความ ผมคิดว่ามันมีเส้นแบ่งอยู่ หิวแสงโดยที่สร้างชื่อให้เป็นทนายที่ดังแล้วก็มีงานเยอะขึ้น ทุกประเทศมีผมคิดว่าโอเคนะฮะใช้ช่องทางสื่อสารของตนเองในการหางานก็โอเคตราบใดที่คุณไม่โกงคนอื่นมันโอเคนะถ้าคุณโกงคนอื่นโกงเงินเขาอย่างที่คือเขาไม่มีเงินจะให้คุณโกงแล้วคุณยังโกงเขาอีกเนี่ยคุณก็ตบทรัพย์เขาอีกอะไรเงี้ยคุกก็ติดอ่ะ คนที่ต้องติดคุกอยู่แล้วแล้วคุณตบทรัพย์เขาอีกมันทุเรศฮะเพราะฉะนั้นปรากฏการณ์ทนายหิวแสงหิวเสียงผมคิดว่ามันมีเส้นแบ่งอยู่ระหว่างสิ่งที่ยังโอเคในเชิงจรรยาบรรณกับสิ่งที่มันไปต่อไม่ได้